สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนและก็ท่านผู้ชมที่ชมผ่านการถ่ายทอดช่องแกรนด์ทีวีอยู่ขณะนี้นะครับ10 ปี ผ่านไปเร็วมากคุณผู้ชมทุกท่านไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราคิดกันเหมือนไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่เอาจริงๆแล้วมันคือกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 เพราะเราคิดกันมาก่อนนั้นประมาณเกือบ1 ปีและปีนี้นะครับเราจะได้เฉลิมฉลอง 10 years anniversary กันเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นการเติบโตที่นะครับผ่านทุกข์ผ่านยากผ่านความสนุก ผ่านน้ำตาและ คำติฉินนินทาคำส่อเสียดต่างๆเป็นพลังให้เราได้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแน่นอนนะครับในโอกาสนี้นะครับครบรอบ10 ปีนะครับ 10 year นะครับซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่จะเป็นอีกหนึ่งก้าวของเราเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับ MGI 10 years anniversary ขออนุญาตเปิดโลโก้อย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอายุของพวกเราทุกๆคนนะครับสำหรับ FC นะครับ MGI 10 years anniversary นะครับโลโก้นี้จะใช้ตลอดไปตั้งแต่ในประเทศไทยยันสิ้นสุดในปีนี้นะครับในวันที่ 25 ตุลาคมที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียด้วยกันนะครับจะมีการเฉลิมฉลองใหญ่และจะมีหลายอย่างที่ทุกท่านจะต้องสนุกสนานอะไรอะไรมันก็ใหม่หมดแน่นอนนะครับในโอกาสนี้มีอีกหนึ่งสิ่งที่ใหม่มากๆใหม่แบบแกะกล่องเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าสุภาพรมาริซ้อนเป็นผู้จัดการมาหลายปีเรียบร้อยนะครับก็มีการเทรนกันต่อไปและในวันนี้ขออนุญาตนะครับ เราจะประกาศผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand คนปัจจุบันล่าสุดขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้จัดการโกโก้อารยะสุภเลิก ขอเสียงปรบมือดังๆให้เธอหน่อยนะครับ ไมโครโฟนคุณอยู่ทางนู้นนะฮะ โอเค โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับนะฮะต้องขอฝาก แฟนๆนางงามแล้วก็นะแฟนคลับทุกคนด้วยฝากผู้จัดการคนใหม่ของกองประกวด Miss Grand Thailand ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเธออีกครั้ง ขอกดหัวใจรัวๆให้กับเธอ welcome เธอสู่ตำแหน่งผู้จัดการกองประกวดรู้สึกไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็อยากขอบคุณพี่ณวัฒน์ก่อนนะคะ ที่มอบโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ให้กับหนูนะคะ เพราะว่าพี่ฝ้ายทำไว้ดีมากๆ หนูก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ จะทำอย่างเต็มความสามารถสุดความสามารถค่ะ
นะครับตื่นเต้นเหมือนได้ตำแหน่งใหม่ๆเลยนะครับ
ยิ่งกว่าได้ตำแหน่งอีกค่ะ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องไม่ธรรมดาช่วงท้ายต้องติดตามเธอผู้จัดการคนใหม่จะมีวิวัฒนาการที่แตกต่างไปอีกหลายอย่างทีเดียวแต่ก่อนอื่นที่จะไปมีอะไรที่จะบอกกับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง77จังหวัดในปีนี้ครับ
ค่ะ Miss Grand Thailand เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ และ Miss Grand International ที่กำลังจะเป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลกในเร็วๆนี้นะคะ อย่าลืมนะคะน้องๆทุกคน พี่ขอฝากนิดนึงนะคะ Body Beauty and Brain นะคะ แล้วเจอกันตลอดเดือนเมษายนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งอ้าวเอาช่อดอกไม้ไปเป็นกำลังใจครับ โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้กับโกโก้อารยะสุภเลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะโอเคนะครับเรามาพูดคุยกันต่อไปได้แล้วครับเชิญฮะ <laughs> เรามาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องการเก็บตัวนะครับอย่างที่แชมป์บอกแล้วนะครับว่าการเก็บตัวของเราในปีนี้นะครับเรามีการเก็บตัวในจังหวัดเจ้าภาพก็คือขอนแก่นนะครับในจังหวัดขอนแก่นของเราแน่นอนครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจให้เราได้สนุกสนานกันนะครับแต่นะครับกิจกรรมในการเก็บตัวเราขอเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่4เลยนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือปีนี้นะครับจะเริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่4เมษายนเป็นต้นไป และสิ้นสุดการประกวดคือวันที่30เมษายน ซึ่งถือว่าเป็นการเก็บตัวที่ยาวนานมากถ้านับวันเช็คเอาท์วันที่1นะครับพฤษภาคมหมายถึงว่าน้องๆทั้ง77คนต้องอยู่กับเราถึง28วันเต็มๆโดยที่เราไม่อนุญาตให้กลับบ้านนะครับแน่นอนวันที่4วันที่5วันที่6วันที่7มีกิจกรรมต่างๆนานามากมายเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ากิจกรรมเรามีอะไรบ้างแต่สิ่งที่สำคัญ Welcome Ceremony Press Conference ในวันที่6เมษายนซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนรอคอยปีนี้บอกโจทย์ไปเลยนะครับเป็นโจทย์ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าต้องเซอร์ไพรส์มากนะครับชุดแรกในการเดินนะครับจะเป็นชุดไทยนะครับชุดไทยเขาเรียกพระราชนิยมเป็นทั้งหมด8แบบซึ่งถือว่าเป็นชุดไทยที่มีความ elegant นะมี option ที่ครบมากและต้องใช้อารมณ์ในการเดินเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างที่เห็นผมขออนุญาตหลบนะครับเผื่อทุกท่านจะได้ดูในที่นี้เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือความแปลกใหม่ที่เต็ม steam ของคำว่า Thailand หลังจากนั้นรอบที่2นะครับจะเป็นรอบโชว์มงกุฎของแต่ละจังหวัดซึ่งในปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ ที่อนุญาตให้คุณได้ใส่มงกุฎกับชุดว่ายน้ำเพราะฉะนั้นในรอบที่ 2 จะต้องเป็นชุดว่ายน้ำกับมงกุฎเป็นการปิดโชว์ Press Conference ในปีนี้นะครับเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่1ทุ่มตรงของวันที่ 6 ครับหลังจากนั้นมีกิจกรรมภายในต่างๆอีกมากมายและการเก็บตัวในจังหวัดขอนแก่นของเรานะฮะเราจะเดินทางไปเก็บตัวนะครับตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปแน่นอนนะครับกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับโรงแรมที่พักของเรานั้นก็คือโรงแรมพูแมนขอนแก่นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสถานที่พักที่หรูหราอยู่สบายและอยู่ในระดับดีที่สุดของจังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือให้ชาวจังหวัดขอนแก่นและ PD คุณโก้ด้วยนะครับ เรื่องสถานที่เที่ยวไม่ต้องพูดนะครับครบถ้วนทุกอย่างนะครับแน่นอนนะครับเรามีงานต่างๆมากมายหลายงานโดยเฉพาะงานสำคัญสำคัญนะครับนั่นก็คืองานเลี้ยง Welcome Ceremony ในวันที่ 11 เมษายนซึ่งจะมีกิมมิคนะครับมีการประกวดย่อยๆกันนะครับในหลายๆงานด้วยกันนะครับรวมถึงการประกวดในวันที่ 12 ถือเป็นการประกวดรอบชุดชาติพันธุ์อีสานซึ่งเป็นการประกวดที่แสดงถึงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เครื่องนุ่งห่มรวมถึงอัตลักษณ์ของคนอีสานซึ่งคำว่าอีสานหมายถึงว่าเป็นชาติพันธุ์ที่มาจากหลายๆกลุ่มแต่มีความแตกต่างแต่รวมแล้วมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับที่สำคัญที่สุดเรายังมีเทศกาลของการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ3วันต่อเนื่องนะครับซึ่งก็คือวันที่ 13 14 และ 15 และยังมีกิจกรรมต่างๆนานาอีกมากมายนะครับเราจะเดินทางกลับมานะครับ ก่อนที่จะกลับเรามีการประกวด2รอบนะที่สำคัญมากๆก็คือรอบ Swimsuit Competition นะครับแน่นอนครับสิ่งสำคัญของเรานั่นก็คือการประกวดรอบชุดว่ายน้ำซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์ของ Miss Grand นะครับใครหุ่นไม่ดีตกรอบอ้วนไม่เอา Real Size Beauty ไม่เอาสำหรับเวทีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราชัดเจนนะฮะเราต้องการคนหุ่นดีเท่านั้นดีคือดีนะครับเพราะว่าเรา Beauty Queen นะฮะเราไม่ได้เดินทางตามหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นหุ่นต้องดีถ้าไม่ดีตกรอบนะฮะหน้าตาต้องสวยนะครับและสมองต้องดีนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อค่อนข้างที่จะยากนะครับซึ่งเราก็จะทำการประกวดกันและตามไปด้วยนะฮะรอบขวัญใจนะฮะจังหวัดขอนแก่นซึ่งถือว่าจะได้เงินรางวัลเยอะได้มงกุฎของจังหวัดขอนแก่นกลับมาด้วยใครจะเป็นคนนั้นนะครับและก็ลือกันว่าคนนั้นจะต้องเข้าท็อป 5 อยู่ตลอดจริงหรือไม่จะล้างอาถรรพ์ตกรอบได้ไหมหรือจะเข้ารอบเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าต้องคอยติดตามนะครับหลังจากนั้นกลับมาที่กรุงเทพนะครับมาดำเนินการการซ้อมและการประกวดกันต่อในปีนี้นะครับการประกวดของเราแบ่งออกเป็นหลายรอบด้วยกันเริ่มต้นจากรอบแรกนะครับนั่นก็คือประกวดชุดประจำชาตินะครับตรงกับวันที่ 24 เมษายนนะครับ ทุกรอบการประกวดจะเริ่มต้นเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ สถานที่การจัดการประกวดสถานที่เดิมของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Hall Grand MGI ก็ว่าได้นั่นก็คือนะฮะโชว์ DC ชั้น 6 ที่เดิมของเรานะครับ หลังจากวันที่ 24 ชุดประจำชาติที่ทุกท่านรอคอยนะครับ หลังจากนั้นไปเป็นวันที่ 26 ครับ วันที่ 26 จะเป็นการโชว์ที่ไม่เคยเกิดมาก่อนในประเทศไทย นั่นก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างนะครับ ผู้เข้าประกวดทีม Miss Grand Thailand ประจำปี 2022 กับวงระเบียบวาทศิลป์ แต่ก่อนที่จะคุยถึงเรื่องรายละเอียดว่าเขาไปรวมตัวกันได้อย่างไร เรามี VTR มาฝากครับ
สวัสดีครับ ผมเต้าหยองยุคนเดชระเบียบวาทะศิลป์ครับ คลิปนี้อาจสร้างความแปลกใจให้กับพี่น้องชาวหมอลำพอสมควรครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และการผนึกกำลังของสองวงการเข้าด้วยกัน ระหว่างวงการหมอลำและวงการนางงาม ซึ่ง Miss Grand Thailand 2022 ได้จับมือร่วมกับหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข่าวดีกว่านั้นคือ เปิดศักราชใหม่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 อย่างเป็นทางการกับ Miss Grand Thailand 10 Year Anniversary และสงกรานต์หรรษาเมษายนนี้ Miss Grand Thailand 2022 เขาจะมาเปิดความยิ่งใหญ่อลังการที่ภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่นบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง